เวลา สิบนาฬิกาหกนาทีของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ทรงหารือแนวทางความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลก ณ อาคารที่ทำการองค์การอนามัยโลก นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส เพื่อนำไปพิจารณาหามาตรการในการแก้ไขปัญหาจากสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้า ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยได้เคยทรงหารือแนวทางความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลก ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กรุงนิวเดลี สาธารณรัฐอินเดียมาก่อนหน้านี้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้ด้วยพระทัยมุ่งมั่นที่จะทรงนำคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นแก่ประชาชน ทรงเล็งเห็นความสำคัญในการร่วมมือกับองค์การอนามัยโลก ขยายการดำเนินงานเรื่องการป้องกันและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้า ที่เป็นอันตรายมากในประเทศที่กำลังพัฒนา โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียและแอฟริกาสำหรับการดำเนินงานในประเทศไทยที่ผ่านมา ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงจัดตั้งโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมกับทรงรับเป็นองค์ประธานในการขับเคลื่อนโครงการ ด้วยการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายใต้หลักสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health เพื่อไม่ให้มีผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทย โดยมียุทธศาสตร์ในการดำเนินงาน แปด ยุทธศาสตร์ ทั้งการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ การจัดการระบบศูนย์พักพิงสัตว์ เช่นศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดจังหวัดนครราชสีมา การเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุม และดูแลรักษาโรคพิษสุนัขบ้าในมนุษย์ การขับเคลื่อนการดำเนินงานในท้องถิ่น การประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความตระหนักรู้แก่ประชาชน การบูรณาการจัดการข้อมูล การพัฒนานวัตกรรมและถ่ายทอดเทคโนโลยี ตลอดจนการติดตามและประมวลผล ซึ่งจากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ทำให้สามารถควบคุมการระบาดของโรคได้ในหลายพื้นที่ แต่ยังมีประเด็นที่ต้องร่วมกันหาแนวทางแก้ไขอย่างต่อเนื่อง โอกาสนี้ได้ทรงบรรยายถึงการดำเนินโครงการดังกล่าว ที่ปัจจุบันเกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมในประเทศไทย
In conclusion, the Saving Animal and Human Life from Rabies project has successfully fostered effective collaboration among organizations and led to an improvement Of rabies situation in Thailand. However, to achieve the goal of W H O of zero human rabies death by two thousand thirty, continuous effort by all f- sectors are necessary, especially addressing the root causes such as comprehensive management of pet population and pet owner responsibility, and additionally raising awareness about the rabies through increased community engagement is essential to ensure effective and sustainable rabies control.
ด้วยยุทธศาสตร์การดำเนินงานตามพระดำริต่างๆ ทั้งการจัดสร้างศูนย์พักพิงที่ได้มาตรฐาน การจัดการสุนัขจรจัดทั่วประเทศให้ได้รับการดูแลด้านสุขภาพ การฉีดวัคซีน การทำหมัน และการรักษาอย่างถูกวิธี ตลอดจนการทรงงานและทรงติดตามการดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง นับเป็นส่วนสำคัญในการควบคุม ตัดวงจรการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทย และสร้างความปลอดภัยให้ประชาชน ตามแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health อันเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาสุขภาพที่รวมแนวทางการปฏิบัติต่อสุขภาพคน สุขภาพสัตว์ และอนามัยสิ่งแวดล้อมไว้ด้วยกัน นำไปสู่การมีสุขอนามัยที่ดีอย่างยั่งยืน ทั้งยังสอดรับกับเป้าหมายขององค์การอนามัยโลก ที่จะขจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไป ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โอกาสนี้ทรงรับฟังการบรรยายของเจ้าหน้าที่องค์การอนามัยโลก โดยดอกเตอร์อามินาเบนยาเฮีย ได้นำเสนอการดำเนินงานร่วมกันระหว่าง สี่ องค์การ เพื่อแนวคิดริเริ่มสุขภาพหนึ่งเดียว และดอกเตอร์อัลบิสกาบิลีได้บรรยายหัวข้อโรคพิษสุนัขบ้าและโรคเขตร้อนที่ถูกละเลย พร้อมกันนี้ ดอกเตอร์เบเนเดส อาเบล่า ลิเดอร์ หัวหน้าฝ่ายการระบาดของโรคในสัตว์ ได้กล่าวสดุดีพระเกียรติศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่ทรงมุ่งมั่นและส่งเสริมสุขภาพประชาชน ซึ่งความร่วมมือกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับงานขององค์การอนามัยโลกเพื่อมวลมนุษยชาติต่อไป
We know that about sixty thousand people are still dying of rabies. We have the tools since Louis Pasteur. We've got the, the data, we've got the tools, uh, that, and a lot of the, the expertise that came actually from Thailand when we look at some of the clinical trials, intradermal administration. So we have a lot of the knowledge.
And we know that we can't do it on our own. We do need the other sectors. We can't do it from the human health sector. Even if we vaccinated everybody, we would never get rid of rabies. We need to also take action in the animal population. And there you are one of the greatest advocates around who really focuses on better health for animals and humans. So really, um, we have a um, published a One Health manual for neglected tropical diseases, but rabies is truly a flagship and could be the indicator of success. If we really want to do One Health, and most of the countries have put rabies as their priority disease, I think if we cannot show it with rabies, then there's a long way to go with the others.
ก่อนเสด็จกลับพระราชทานพระวโรกาสให้ ดอกเตอร์เทดรอส แอดฮานอม เกเบรเยซุส ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลก เฝ้าถวายของที่ระลึกในการเสด็จไปทรงหารือแนวทางความร่วมมือในครั้งนี้ ซึ่งความร่วมมือที่เกิดขึ้นจะก่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการแก้ไขปัญหาด้านสุขอนามัยในทุกด้าน นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนชาวไทยและประชากรโลกอย่างมั่นคงและยั่งยืนโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน